ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่เอมมี่เองวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox Studio นั่นเองถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปเล่นกันเลยจ้าไปกันเลยเอาล่ะตอนนี้เอมมี่สร้างแมคโดนัลล์ขึ้นมาเอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าหิวแล้วอ่ะตอนนี้หิวหิวหิว มีอะไรกินมั่งอ่ะเอาแม่ค้าไปไหนไม่รู้เอางั้นเราเป็นแม่ค้าเองก็แล้วกันอ่ะ มีอะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำเป็นไฟรายด้วยอ๋อ แล้วก็มีชาเย็นข้างในเอาเราแตะอะไรไม่ได้เลยอะ ทำไมอะ เอาเราหยิบจับอะไรไม่ได้เลย งั้นเรา เอาอะไรดีล่ะ งั้นก็นั่งพักตรงนี้ก็แล้วกันเอานั่งไม่ได้อีกโอ้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอาล่ะงั้นเอมมี่จะออกไปสร้างข้างนอกก็แล้วกันนะ สร้างอะไรดีล่ะ อันนี้อะไรอะสระน้ำอะไรสักอย่างเอ้ยมันขยับได้อ๋อเรายกอันนี้เข้ามาได้ด้วยอ๋อนี่ไงสระน้ำอุ้ยล้มทับเอมมี่เฉยเฮ้ยเราจะออกเราจะออกเราจะออกอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ย ทำไมสระน้ำเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยมันแข็งอ่ะมันแข็งเป็นแบบก้อนๆเลยเอางั้น delete ทิ้งก่อนก็แล้วกันเอาล่ะร้านแมคโดนัลล์ของเราอยู่ตรงนู้นอ่ะ เราเอาอะไรมาใส่อีกล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ สนามเด็กเล่นก็แล้วกันนะนี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงชึบชึบเอ๊ นี่ไงนี่ไงอุ้ยโอ้โหเอมมี่สร้างได้ดีมากเลยนะเนี่ยดูสิแต่ว่าเอมมี่อยากสร้างอย่างอื่นแล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนเนี้ยนี่ดูดิเนี่ยมันแบบนั่งไม่ได้เลย แล้วทำยังไงให้มันนั่งได้อะหรือว่าเราต้องออกจากเกมแล้วกดออกใหม่ฮะมีฮักกี้วักกี้ด้วยอ๋ออะไรเนี่ยอันนี้คือ อะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองลากมาใส่ดีกว่าเฮ้ยโอ้ยนึกว่าเราอยู่ข้างในมันอ๋ออยู่ข้างบนหัวเรานี่เองอ๋อนี่ไงเป็นเครื่องกดปุ่มของ อ๋อ เอมมี่เห็นเกมต่างๆเขาแบบมีไว้ให้แล้วก็เอามายิงกันน่ะเอ้ยงั้นลองเล่นดูดีกว่า กดอะไรได้บ้างอะ กดไม่ได้เลยเฮ้ยจะเอาปืนฉีดน้ำเฮ้ยกดไม่ได้อะทำไงดีอะเอ้ยกดไม่ได้กดไม่ได้เฮ้ยสำหรับใครอะที่อยากเข้า Roblox Studio ก็ลองเข้าตรงไหนล่ะเข้าตรงไหนก็ไม่รู้อันนี้เอมี่มีไว้อยู่แล้วอันนี้กดฟักทองก็ไม่ได้ทำไมอะโอ้ยแล้วก็ข้างบนเป็นสี color เฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ยงั้นไม่เป็นไรเอมมี่อะคงต้องทำอะไรดีล่ะเราสามารถเอาอย่างอื่นมาวางโดยกดได้ได้ไหมอะมันกดไม่ได้เลยไอ้ของจงออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาออกมา เอ้ยงั้นเอมมี่เอาอะไรดีล่ะเฮ้ยมีเจนน่าด้วยอะแต่ไม่เอาดีกว่าน่ากลัว อันนี้มีฮักกี้วอกกี้ นี่เดี๋ยวลองเอามาใส่ดูดิเอาฮักกี้วอกกี้ไม่ได้ตามเราอะทำไมอะ ทำไมเขาถึงไม่ไล่ตามเราเอ่ย หรือว่าเราจะต้องกดออกจากเกมแล้วก็สร้างตอนที่เราอะอยู่นอกเกมใช่ไหมอ๋อนี่ไง เราจะต้องสร้างตอนที่เราอยู่นอกเกมเท่านั้นเข้าใจแล้ว เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรามาหาฮักกี้วอกกี้ของเรากันดีกว่าฮักกี้อยู่ไหนฮักกี้ ฮักกี้นายอยู่ไหนอะฮักกี้หาฮักกี้ไม่เจอเอ้ย มีอันนี้ด้วยโอ้โห ใส่ลุงใส่ลุงใส่ลุงอะเอามาวางไว้เผื่อใช้เอ้ยยังไงฮักกี้ฮักกี้ของเราอยู่ตรงนู้นแต่ว่าขอดูก่อนสิว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหมอะ มันก็มีอย่างอื่นเยอะเลยอะดูดิมีเฮลิคอปเตอร์มีมีดด้วยอะแล้วก็มีอะไรนั่นน่ะ dark zombie อะอ๋อ มีเจนน่าเอ้ย มี Among Us ด้วย โอ้ Among Us แบบลำบึกตรงนี้อุ้ยลองเอาเจนน่ามาวางแล้วไหนลองเข้าไปเล่นดูสิอ่ะเอาไว้ตรงนี้เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเล่นเลยดีกว่าเนอะนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วโอ้โหโหลดแบบเร็วมาก สวัสดีเจนน่าเจนน่าเธอทำอะไรบ้างเลยมันกระโดดมันกระโดดเอาแล้วมันวิ่งหนีเราทำไมอ่ะ อ๋อหรือว่าเราจะต้องเขียนโค้ดให้มันวิ่งตามเราเองอ่ะ น่าจะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยว stop ไปก่อนดีกว่าอ่ะ stop เรียบร้อยแล้วก็ ลบเจนน่าทิ้งอ่ะกดคำสั่ง delete แล้วก็กดตรงไหนอีกล่ะ เอาฮักกี้วอกกี้ของเรามาวางฮักกี้อยู่ไหนเอาจำไม่ได้แล้วเนี่ยฮักกี้อยู่ไหนอ่ะคุณลักกี้ฮักกี้สิไม่ใช่วักกี้อันนี้นี่นี่ไงมาเจอแล้วนี่เป็นไงฮักกี้ของเราอ่ะเอาวางไว้ตรงที่ไกลๆก่อนดีกว่า มาเผื่อว่ามันแบบจะน่ากลัววิ่งตามเราเร็วอ่ะ แล้วก็เอาของอันนี้มาด้วยเผื่อว่าจะตีมันได้อ่ะ นี่ไงนี่ไงวางไว้ใกล้ๆตัวเลยแล้วก็เอาอะไรกัน พอแล้วมั้งเฮ้ยมีซอมบี้ด้วยแล้วก็มีชุดผู้คุม งั้นเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีไหมอ่ะเอ้ยมีชุดผู้คุมด้วยนี่ไงเอามาวางดีกว่านี่เป็นไงเอาล่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าเนอะเอาโหลดนานแท้ เอ้ยเดี๋ยวรอก่อนเนอะเฮ้ยเน็ตเอมมี่เปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเปิดอยู่นะไง เอาล่ะตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วโอเคแล้วไหนล่ะคุณฮักกี้ของเราเฮ้ยฮักกี้ เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เร็วมากเอาแล้ว เราไม่สิมันอะไม่ตามเราเหรอหรือว่ามันติด rainbow อะไรนั่นน่ะใช่ไหมวิน่ากลัวอยู่นะเวลามันแฉละยิ้มอะชะแยะโอ้โหพูดแบบลิ้นพันกันมากมาเร็วฮักกี้น้อย มันคงไม่กัดเราหรอกนะเอ้ยมันกัดเราอะเฮ้ยทำไงดีอะมันกัดเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยใครก็ได้ช่วยไม่ด้วยโอ้ยเอาอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งก็แล้วกันเอาอะไรดีล่ะเอาดาบเอาดาบเฮ้ยฮักกี้มันบังอยู่ ว้ายตามเรามาตามเรามามาตามเรามาอุ้ย stop เกมก่อน โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเนี้ย เอาล่ะ ในเมื่อเราเอาอะไรมาวางก็ได้ งั้นเอมมี่ ขอเอา อะไรดีล่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นอีกครั้งหนึ่งสิว่าเราจะหยิบของได้หรือเปล่า อ่ะ มา ตอนนี้เอมมี่เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เอาล่ะ ในเมื่อเราจะสร้างอะไรก็ได้งั้น เราลองสร้างฮักกี้วอกกี้ ตัวใหญ่ยักษ์กับซอมบี้ตัวใหญ่ ดีไหมอะเอามาสู้กันอะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ มา เดี๋ยวเราลองมาสร้างกันเลยดีกว่านะ ไปสร้างกันเลย เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ได้สร้างซอมบี้กับฮักกี้ยักษ์มาแล้วนี่ไง โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้ยเดี๋ยวบินสูงก่อนดีกว่า มันจะสู้กันไหมจะสู้กันเปล่า ฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน สู้กันเลย สู้กันสิ เอาสิ มาเร็ว อุ้ยอุ้ยฮักกี้เป็นฝ่ายชนะโอ้ คุณฮักกี้ เอาแล้วซอมบี้ ซอมบี้มันจะเกิดอีกไหมอะ งั้นเราลองเอา ซอมบี้มาวางดีไหม เนอเอาซอมบี้มาวาง เจนน่าก็น่าจะวิ่งตามเราอย่างเดียว นี่ไง นี่ไง ซอมบี้ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่บนหัวเรา เอาแล้วเราจะลงไปข้างล่างยังไงอะมันฮักกี้วอกกี้มันยังตามเราอยู่เลย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้มันใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ยแล้วเราจะไปทันไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวหนีหนีก่อน เดี๋ยวก่อน stop เกม stop เกม เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ออกจากเกมมาแล้ว โอ้ย น่ากลัวมากเลย น่ากลัวจริงๆนะเนี่ยฮะ ตรงนี้เราสามารถเอาอะไรมาวางได้อีกไหมอะอ๋อนี่ไง มีตู้กดน้ำ เอาแล้วรูปภาพมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ รูปภาพน่าจะอยู่ข้างหลังนี่ไง เอ้ย โอ้ย มีแทมเบอรีน อุ้ย มีเครื่องเล่นด้วย นี่ไง เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ใกล้ๆใกล้ๆกับที่เราอยู่ เอาล่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ล่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้เอมมี่คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วล่ะ บ๊ายบาย